คู่สองมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์นี้มีการปรับเปลี่ยนคู่ชกเดิมทีเป็นการชกกันระหว่างยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายพริ้วพบกับสิงห์อุบลอ.อู๊ดอุดรพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์ยอดเสกสรรถอนตัวออกไปเนื่องจากไม่พร้อมทีมงานผู้จัดเกียรติเพชรได้ทำการปรับเปลี่ยนโดยได้นักมวยมาแทนยอดเสกสรรคือยอดเพชรเพชรพรหมมวยไทยหรือยอดเพชรพอเจริญแพทย์ ชื่อเดิมศักดิ์มงคลสมศักดิ์กก่อสร้างชื่อเก่ามีปูมหลังประวัติการชกมวยที่ไม่ค่อยดีเคยเป็นมวยติดละลิงที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีเมื่อหลายปีก่อนซึ่งเคยเป็นข่าวดังในช่วงนั้นโดยเจ้าตัวออกมายอมรับเองว่าเคยติดละลิงแฟนมวยลองไปสืบค้นกันเอาเองจะพบข้อมูลเหล่านี้ยอดเพชรเป็นนักชกวัย ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรจากจังหวัดนครราชสีมาเป็นนักมวยรุ่นพี่ซึ่งอายุมากกว่าคู่ชก ห้า ปีกระดูกมวยดีกว่า เดิมทีซ้อมที่พอเจริญแพทย์จังหวัดระยองยอดเพชรห่างเวทีมวยเมืองกรุงไปนานสถิติที่ชกไว้สามครั้งล่าสุดแพ้คะแนนบินนายกเอท่าสาลาชนะคะแนนช่างทองเอ็มยุเดนล่าสุดแพ้น็อกยกสามช่างทองเอ็มยุเดนศึกอมรินทร์ซุปเปอร์ไฟท์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งหลังจากนั้นก็ไม่มีความเคลื่อนไหวนับถึงวันนี้เป็นเวลาหนึ่งปีกับอีกห้าเดือนช่วงที่หายไปปีกว่ายังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าเปลี่ยนชื่อใหม่ชกเวทีภูธรหรือไม่ต้องสืบค้นหาข้อมูลกันต่อไป หากแฟนมวยมีข้อมูลก็สามารถพูดคุยกันเข้ามาได้ยอดเพชรเป็นมวยสูงยาวบู๊มวยเข่าแทงยัดไส้หนักต่อยหมัดคมศอกหนักแรงแต่เป็นมวยใจไม่ค่อยดีเจอหนักๆมักจะทิ้งตัวคู่นี้ยอดเพชรกระดูกมวยการผ่านมวยจะดีกว่าสิงห์อุบลไฟสุดท้ายที่ชกไว้แพ้น็อกยกสามให้กับช่างทองเอ็มยุเดนชกที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสองปอนด์ไฟนี้ชกกับสิงห์อุบลอ.อู๊ดอุดรชกในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบสามปอนด์มาดูทางด้านมุมน้ำเงินสิงห์อุบลอ.อู๊ดอุดรนักชกวัย สิบเก้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรจากอุบลราชธานีซ้อมที่ พี เค แสนชัยมวยไทยยิมสิงห์อุบลเป็นมวยฝีมือ มวยขวาครบเครื่องประเภทเตะขวาต่อยขวาซ้ายหน้าออกได้ดีหมัดสวนศอกสวนแรงเป็นมวยฝีมือดีล่าสุดที่ชกไว้แพ้คะแนนให้กับวุฒิเดชทีเด็ดเก้าเก้าที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมาสิงห์อุบลอ.อู๊ดอุดรเป็นนักมวยที่ขึ้นชกหลายๆรายการแต่ฟอร์มการชกไม่ค่อยดีวันนี้ได้เปรียบคู่ชกเพราะเตรียมตัวมาดีกว่าคู่ชกซึ่งเป็นมวยแทนการฟิตซ้อมอาจจะไม่เต็มที่น่าติดตามว่าวันนี้สิงห์อุบลจะสามารถสะกดคำว่าชนะได้หรือไม่ มาดูที่รูปร่างของมุมแดงยอดเพชรเป็นนักมวยที่มีรูปร่างสูงยาวสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนติเมตรสูงกว่าคู่ชกถึงแปดเซนติเมตรแต่จะบางกว่าสิงห์อุบลช่วงชกยอดเพชรจะได้เปรียบยอดเพชรเป็นมวยขวาสิงห์อุบลก็เป็นมวยขวาแดงยอดเพชรเป็นมวยสูงยาวบู๊มวยเข่าแทงยัดไส้หนัก ต่อยหมัดคมศอกหนักแรงแต่เป็นมวยใจไม่ค่อยดีเจอหนักๆมักจะทิ้งตัวคู่นี้ยอดเพชรกระดูกมวยการผ่านมวยจะดีกว่าสิงห์อุบลมวยคู่นี้ชอบไปที่สิงห์อุบลอ.อู๊ดอุดรมีความเคลื่อนไหวบ่อยกว่าเตรียมตัวซ้อมมาดีกว่าซ้อมค่ายใหญ่มีมาตรฐานสภาพร่างกายพร้อมมากกว่าสภาพจิตใจดีกว่ามวยเดินบวกเดินแลกได้ใจได้ซึ่งคู่ชกห่างจากเวทีเมืองกรุงไปนานบวกกับมีประวัติที่ไม่ค่อยจะดีที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี สำหรับแฟนมวยที่ชอบรูปร่างกระดูกมวยก็ต้องไปสืบเอาเองว่าการฟิตซ้อมดีหรือไม่สำหรับการเป็นมวยแทนในไฟนี้ถ้าฟิตซ้อมดีก็มีโอกาสชนะเหมือนกันเพราะกระดูกมวยการผ่านมวยดีกว่าสิงห์อุบลคู่นี้ชอบไปที่สิงห์อุบลเป็นมวยยืนในรายการซ้อมค่ายใหญ่สภาพร่างกายดีกว่าเป็นมวยสู้ ถือว่าไฟนี้พร้อมแจ้งเกิดสิงห์อุบลอ.อู๊ดอุดรจะชนะยอดเพชรเพชรพรหมมวยไทยไปได้แบบสนุก